คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของประกายเลขงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ประกายเลขให้เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 47 48 40 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 57 58 50 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 67 68 60 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 07 08 09 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาประกายเลขให้ 60 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 ให้ 60 ออก 06 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ประกายเลขยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเข้ามาเพื่อนคู่คิดงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เพื่อนคู่คิดให้ชุด 2 ตัวให้ 38 86 31 82 89 92 ชุด 3 ตัวให้ 186 531 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเพื่อนคู่คิดให้ 60 กับ 70 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 เลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้ 60 กับ 70 60 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 70 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เพื่อนคู่คิดยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อกันเลยเข้ามาต่อมหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 มหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยให้เลข 4 เลข 6 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 47 48 49 ชุด 3 ตัวให้ 6 49 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 67 68 69 ชุด 3 ตัวให้ 369 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 17 18 19 ชุด 3 ตัวให้ 618 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยให้ 70 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้ 70 ออก 70 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้มหาฤกษ์กับหนุ่มมหาชัยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อกันเลยเข้ามาต่อด้วยมหาฤกษ์เด่นงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 มหาฤกษ์เด่นให้เลข 6 เลข 5 เลข 1 เลข 4 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามหาฤกษ์เด่นให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้มหาฤกษ์เด่นยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อเข้ามาต่อสิงห์เหนือกับเสือใต้งวดประจำที่ 16 พฤศจิกายน 2565 สิงห์เหนือกับเสือใต้ให้เลข 9 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 99 39 59 69 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 43 45 49 44 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสิงห์เหนือกับเสือใต้ให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สิงห์เหนือกับเสือใต้ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเข้ามาตัวเลขทองงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เลขทองให้เลข 1 เลข 6 เลข 8 เลข 9 เด่นเลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 69 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 19 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขทองให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขทองยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อกันเลยเข้ามาตัวชัวร์มั่นใจงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ชัวร์มั่นใจให้เลข 3 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 36 39 ชุด 3 ตัวให้ 639 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 56 59 ชุด 3 ตัวให้ 359 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาชัวร์มั่นใจให้เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 70 ให้เลข 7 เลข 7 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ชัวร์มั่นใจยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อกันเลยเข้ามาต่อขุมทรัพย์งวดประจำที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ขุมทรัพย์ให้เลข 2 ตัวเดียวให้เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ 92 กับ 82 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ขุมทรัพย์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อเข้ามาเจาะสูตรเลขเด็ดรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เจาะสูตรเลขเด็ดรัฐบาลให้เลข 5 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 52 53 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 32 36 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เจาะสูตรเลขเด็ดรัฐบาลจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเข้ามาต่อได้เอกพิชิตชัยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เอกพิชิตชัยให้เลข 1 ตัวเดียวให้เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ 16 18 19 10 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เอกพิชิตชัยจะกลับมาเข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อรวยฟ้ารวยดินงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 รวยฟ้ารวยดินให้เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 41 42 43 45 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดคำไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยฟ้ารวยดินจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อกันเลยเข้ามาต่อสูตรจริงชัยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 สูตรจริงชัยให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 61 62 63 69 ชุด 3 ตัวให้ 461 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สูตรชิงชัยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อโชคลาภพีระมิดงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 โชคลาภพีระมิดให้ชุด 2 ตัวให้ 17 57 67 42 47 48 01 03 04 05 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้โชคลาภพีระมิดจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อพญาคันคากงวดประจำที่ 16 พฤศจิกายน 2565 พญาคันคากให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 61 62 63 64 66 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้พญาคันคากจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 52 54 50 72 78 70 ชุดทอง 770 970 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ